มีหมุดปักบน Google Map ทำยังไงให้ร้านตัวเองขึ้นมาอยู่ Top 3 หรือ Top 3 อันดับแรกบน Google หน้าแรก ต้องรู้จัก 7 สิ่งนี้ครับ รอบรู้กับ Google Map EP ที่ 20 กับผมนายนิวเพจ Google Map ใช้เป็นประโยชน์เยอะ EP นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของคำถามที่เจอบ่อยมากก็คือทำยังไงให้ร้านธุรกิจของเราเนี่ยที่มีหมุดปักบน Google แล้วเนี่ยขึ้นไปติดอันดับ Top 3 หรือ Top 3 อันดับแรก เมื่อค้นหาด้วย keyword ที่เป็น keyword ขายของของเรานะครับผม ต้องบอกกันเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากให้ร้านตัวเองเนี่ยขึ้นมาติดหน้าแรกบน Google กันทั้งนั้นนะครับ คือ ทุกครั้งเนี่ยที่คุณ search หาอะไรก็ตาม หรือลูกค้าทั่วไปคนทั่วไป search หาคำว่าอะไรก็ตาม โดยมี keyword ออกแนวที่เป็นร้านค้าหรือเป็นธุรกิจเนี่ย Google มักจะนำเอาส่วนของ Google Map ขึ้นมาโชว์ด้วยเสมอ ซึ่งมันโชว์ได้มากที่สุดคือ3อันดับนะครับผมใน ภาษาของ Google เนี่ยมันจะมี keyword คำว่า local pack 3 คือใครๆเนี่ยก็อยากจะให้ร้านตัวเองเนี่ยขึ้นมาติดอันดับ top 3 หรือ top 3 อันดับแรกตรงนี้ด้วยเสมอ แต่การที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับผมมันต้องมีการแข่งขัน มีการสะสมคะแนน มีการทำอันดับนะครับผมเพื่อทำให้ร้านของตัวเองเนี่ยขึ้นมาอยู่ใน top 3 ตรงนี้นะครับผม คลิปนี้เนี่ยจะมาอธิบายว่าทำยังไงถึงจะทำให้ร้านหรือธุรกิจของคุณเนี่ยขึ้นมาอยู่ top 3 ได้ เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับผม สิ่งนี้นะครับผมภาษาเราเรียกกันว่า LocalSEO นะครับ ถ้าหากคุณเคยได้ยินเรื่องของ SEO มาบ้าง SEO ก็คือ Search Engine Optimization หรือการปรับแต่งเว็บไซต์เพื่อทำให้ ถูกหลักของ Google ทำให้ผลการแสดงผลการค้นหาของ เว็บของคุณเนี่ยขึ้นมาติดอันดับหน้าแรกหรือหน้า 2 หน้า 3 นะครับผม แล้วลูกค้าค้นหาเจอ ซึ่งจะนำพาไปทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อของคุณในอนาคต การทำหมุดปักก็เช่นเดียวกันครับ เขาจะเรียกว่า LocalSEO นะครับผม ซึ่งก็จะมีศาสตร์ความลึกซึ้งความละเอียดยิบย่อยที่ต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างนะครับ สถาบัน moz.com เนี่ย ซึ่งในสายคนทำ SEO ทั่วไปอ่ะจะรู้จักกันว่าเป็นเว็บที่ให้ความรู้แล้วก็ทำคอนเทนต์เนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่อง SEO นะผม ได้จัดอันดับว่าในเรื่องของ LocalSEO เนี่ยมีมากถึง 50 ปัจจัยนะผมที่มาเกี่ยวข้องทำให้หมุดแต่ละหมุดเนี่ยมีอันดับ ranking ที่ต่างกันนะผม ถ้าคุณอยากทำให้ร้านตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับ 3 อันดับแรกให้ได้บน Google Search ใน keyword ที่ลูกค้าค้นหามาเจอคุณเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องรู้จักทั้ง 50 ปัจจัยนี้ แต่คำว่า 50 ปัจจัยเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเกินไปนะผมก็เลยขอจัดอันดับมาเป็น 7 หมวดหมู่ใหญ่ๆก่อนในคลิปนี้นะผมเพื่อเป็นการปูพื้นให้คุณรู้ก่อนว่า สิ่งที่ต้องสนใจให้ความสำคัญกับการนำหมุดของคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง 7 Signal หรือ 7 สิ่งสำคัญนะผมที่จัดหมวดหมู่มาว่ามีผลต่อการทำให้หมุดปักของคุณเนี่ยติดอันดับ top 3นะผมซึ่ง3อันดับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากให้ธุรกิจตัวเองเนี่ยขึ้นมาอยู่นะผมแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ต้องมีการสะสมคะแนนหมายความว่าคุณมีหมุดแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ คุณจำเป็นจะต้องสร้างคะแนนให้กับตัวหมุดของคุณเพื่อทำให้มันมีอันดับ ranking ที่ดีขึ้น ซึ่ง7 Signal เนี่ยผมจะมาพูดในคลิปนี้ แล้วอยากให้คุณลองทำตามดูนะผมอันไหนที่ทำเองได้เนี่ยสามารถทำเลยนะผมเพื่อที่จะทำให้คะแนนของหมุดของคุณเนี่ยมีอันดับ ranking ที่ดีขึ้นนะผม ข้อแรกนะครับคือเรื่องของ Google My Business Signal ความหมายก็คือสัญญาณหรือ ปัจจัยที่มีผลต่อหมุดปักเนี่ยก็คือตัวหลักๆเนี่ยคุณต้องมาใส่ใจเรื่องของตัว Google My Business ของธุรกิจของคุณก่อนนะครับ ซึ่ง ปัจจัยต่างๆเนี่ยมีผลค่อนข้างเยอะทีเดียวนะผมเช่น การเลือกหมวดหมู่ของธุรกิจของคุณเนี่ยคุณทำธุรกิจอะไรคุณก็คือควรจะจำเป็นจะต้องไปเลือกหมวดหมู่ธุรกิจให้มันตรงมากที่สุดกับธุรกิจคุณนะผมยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณทำร้านอาหารเนี่ยมันจะมีหมวดหมู่ให้เลือกใน Google My Business นะครับผมมากมายหลากหลาย คุณจำเป็นจะต้องเลือกให้มันตรงชัดเจนมากที่สุด อย่างเช่น คุณทำร้านอาหารเนี่ย ทั่วไปมันจะมีหมวดหมู่ให้เลือกว่าร้านอาหารอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าคุณทำธุรกิจที่เป็นอาหารซีฟู้ดเนี่ยคุณควรเลือก หมวดหมู่ที่เป็นภัตตาคารอาหารซีฟู้ดให้มันตรงตัวมากกว่าที่จะเลือกเป็นร้านอาหารเฉยๆอย่างนี้นี่คือสมมุตินะครับโอเคหรือเรื่องของชื่อ keyword และชื่อบริการเนี่ยอันนี้ก็มีความสำคัญ ถ้าธุรกิจของคุณนะครับผมสามารถที่จะแทรกตัว keyword ชื่อสินค้าหรือชื่อบริการเนี่ยลงไปในหมวดได้ด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้หมวดของคุณมีโอกาส search เจอได้มากขึ้นนะผมแต่นี่อาจจะเหมาะสำหรับธุรกิจที่เป็น SME นะครับผมสามารถที่จะใส่ชื่อบริการหรือชื่อสินค้าบางตัวแทรกเข้าไปในชื่อของ title ได้ แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่ มีขนาดใหญ่หรือเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องละเว้น ชื่อ keyword และชื่อสินค้าเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อื่นๆนี่คือเรื่องของความสมบูรณ์ของหมุดปักเนี่ยอันนี้สำคัญมาก จำไว้ว่าการทำ Google My Business ให้ข้อมูลมัน strong และมี ข้อมูลที่สมบูรณ์เนี่ยจำเป็นจะต้องลงข้อมูลทุกๆอย่างในหมุดปักให้ครบถ้วนนะครับผมระบบโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะให้เราใส่ก็คือชื่อธุรกิจที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เว็บไซต์เวลาเปิดปิดนะผมรูปภาพรูปโลโก้ แล้วก็ข้อมูลพื้นฐานเนี่ยตรงเนี้ยแนะนำว่าควรจะใส่ให้ครบทั้งหมด ทุกช่องนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งครับคือเรื่องของระยะห่างระหว่างตัวหมุดกับผู้ค้นหาอันนี้สำคัญนะบางคนเนี่ย ทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า เวลาคุณค้นหาคำว่าอะไรก็ตามเนี่ยหมุด Google Map เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันอ้างอิงจากตำแหน่งของลูกค้าคน search เป็นหลัก เช่น ถ้าคุณเปิดร้านอาหารซีฟู้ดอยู่ย่านปทุมวันเนี่ยแล้วลูกค้าอยู่ในเขตปทุมวัน เช่น ยืนอยู่ในห้างพารากอนหรืออยู่ในห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาพิมพ์ว่าร้านอาหารซีฟู้ดเนี่ยโอกาสที่ร้านที่อยู่ในอาณาบริเวณรอบข้าง ที่เขตปทุมวันเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาก่อน ฉะนั้น เรื่องของระยะห่างของตัวผู้ค้นหากับร้านเนี่ยก็มีผลสำคัญมาก ฉะนั้น คุณต้องเข้าใจว่า ถ้าร้านคุณอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่คนละจังหวัดกับผู้ค้นหาเนี่ยบางทีก็อาจจะ search หาไม่เจอ ซึ่งมันก็คือปัจจัยเรื่องของระยะห่างเช่นเดียวกันนะครับ ข้อ 2 นะครับ Link Signal หรือสัญญาณจากลิงก์นะครับผม อันนี้อาจจะพูดถึงเรื่องของเว็บไซต์มากนิดนึง เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมจะบอกเลยว่าการทำ SEO เนี่ยณวันนี้นะผม ถ้าคุณอยากจะทำให้หมุดของคุณเนี่ย มันโดดเด่นมากขึ้น มีอันดับที่ดีกว่าคู่แข่งเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณจำเป็นจะต้องพิจารณาถึงการมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะผม หมายถึงว่าจด domain name เป็นชื่อธุรกิจของคุณ .com .net หรือ อะไรก็ได้นะครับผม ณ วันนี้เนี่ยปี 2021 เนี่ยค่อนข้างมีผลสูงมากกับต่อการมีเว็บไซต์นะผม เพื่อทำให้ธุรกิจของคุณโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็ Link Signal เนี่ยก็จะพูดถึงการที่โดยทั่วไปเนี่ยหมุดปักจะสามารถเอาลิงก์ Google Map เอาลิงก์ของเว็บไซต์ของคุณเนี่ยเข้าไปใส่ในตัวหมุดปักได้ใช่ไหมครับ เมื่อคุณลิงก์ทำให้ Google รู้ว่าหมุดธุรกิจของคุณ เป็นเจ้าของ เว็บไซต์เว็บนี้นะครับผม มันก็จะทำให้ ตัว ข้อมูลของหมุดคุณเนี่ยมีความ strong มากขึ้น เพราะ Google ก็จะรับรู้ได้ว่าธุรกิจของคุณมี detail อะไรบ้าง จากการที่เข้าไป search หาใน เว็บไซต์ของคุณอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ามันมีแยกย่อยเป็นหน้าต่างๆ ขายของอะไรบ้าง ซึ่ง keyword ขายของอะไรต่างๆ ในเว็บของคุณเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีข้อมูลที่ strong มากขึ้นนะครับผม นอกจากลิงก์ของเว็บไซต์ของคุณเนี่ยยังเกี่ยวเนื่องจากลิงก์จากโพสต์หรือโซเชียลอื่นๆ เช่น คุณมีธุรกิจสมมติเป็นร้านอาหารอะไรกันนะครับผมแล้วสร้างแฟนเพจ Facebook ไว้ สร้าง Twitter ไว้ สร้าง IG ไว้ สร้าง Line แอดไว้นะครับผม ทุกวันนี้เวลาคุณไปโพสต์ข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆ ลงไปในโซเชียลมีเดียเหล่านี้เนี่ย มันก็จะมีผลทำให้ข้อมูลของคุณมีความ strong มากขึ้นด้วยนะครับผม และยังรวมถึงเรื่องของ inbound link นะผม อันนี้อาจจะเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับผม ความหมายก็คือถ้าเกิดเว็บของคุณเนี่ยมีเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่น เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อคนเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาอ่านเว็บคุณก็จะแชร์เนื้อหาเข้าไปยังโซเชียลมีเดียของเขา เช่นแชร์โพสต์ของคุณลงไปเป็นผ่าน Facebook นะหรือผ่าน Twitter หรือผ่านเว็บอื่นๆว่ากันไปนะผม ซึ่งการแชร์มากขึ้นเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ย รับรู้ได้ว่า เว็บนี้มีเนื้อหาประมาณนี้มีคอนเทนต์ประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะส่งผลลิงก์ทำให้ หมุดของคุณเนี่ยมีค่าคะแนนที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับผม ในหลักของจริงๆมันเป็นหลักของ SEO การทำเว็บไซต์เลยนะผม ถ้าคุณมีเว็บแล้วเนี่ยแล้วมีลิงก์จากภายนอกเนี่ยลิงก์เข้ามาหาคุณมากขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าการทำ backlink นะผม มีการส่ง backlink หรือส่งลิงก์จากเว็บอื่นๆเนี่ยอ้างอิงข้อมูลมาอย่างเว็บเราเนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อหาของคุณเนี่ยดูมี strong มากขึ้นดูมีประโยชน์ และทำให้เหมือนกับว่าเป็นเว็บที่คนอื่นมาอ้างอิงข้อมูลจากของคุณได้ประมาณนี้นะครับ ปัจจัยที่ 3 หรือ Review Signal นะผม Signal ตรงนี้เนี่ยในส่วนของรีวิวก็สำคัญมากทีเดียว คุณจะเห็นได้ว่า Google Maps นั้นน่ะมีให้คนเนี่ยสามารถมาเขียนรีวิวธุรกิจของคุณได้ถูกต้องใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ตัวปัจจัยรีวิวเนี่ยก็มีผลมากทีเดียวทำให้อันดับของคุณเนี่ยอาจจะเหนือกว่าชาวบ้าน หรืออาจจะด้อยกว่าชาวบ้านก็อยู่ที่ปัจจัยเรื่องของรีวิวด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างนะครับผมจำนวนรีวิวเนี่ยครับผมคุณลองสังเกตดูว่าธุรกิจที่ไม่มีรีวิวเลย กับธุรกิจที่มีรีวิวจำนวน 10 รีวิว 20 รีวิว หรืออาจจะ 50 รีวิวเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเวลา search คำใดก็ตาม ร้านที่มีรีวิวมากกว่า มีโอกาสที่จะถูกนำเสนออยู่ใน top 3 อันดับแรก ได้ดีกว่าเสมอนะผม แต่ก็ไม่ได้การันตีทุกครั้งไปนะว่ารีวิวมากสุดจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้ผมเคยสงสัยมาตั้งนานแล้วว่า เอ๊ะทำไมบางร้านบางคำ keyword ที่เรา search หาไปเนี่ย อันดับหนึ่งอาจจะมีรีวิวสัก 50 แต่อันดับ 2 เป็นรีวิว 100 อย่างเงี้ย แล้วอันดับ 3 เป็นรีวิวประมาณ 20 ก็เคยเจอปรากฏว่าจริงๆเนี่ยจำนวนรีวิวก็ไม่ใช่แปรผันตรงกับอันดับนะครับผม แต่การมีรีวิวจำนวนมากก็มีประโยชน์และมีผลทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีค่าคะแนนที่มากขึ้นนะครับผม เรื่องของคุณภาพของรีวิวเนี่ยก็สำคัญนะครับผม คำว่าคุณภาพหมายถึงลูกค้าเนี่ยนอกจากเข้ามากดให้ดาวแล้วเนี่ยเขาสามารถพิมพ์คำบรรยายได้ด้วย และสามารถที่จะอัพรูปภาพลงไปในรีวิวด้วย quality review ที่ Google กำหนดให้เนี่ยถ้าลูกค้าพิมพ์บรรยายให้ rating ให้ดาวนะครับผมแล้วก็ได้อัพรูปภาพลงไปด้วยเนี่ยถือว่าเป็น quality review คือเป็นรีวิวที่มีคุณภาพสำหรับในมุมมองของ Google นะผม ถ้าคุณสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเขียนรีวิว ของหมุดของคุณได้มากขึ้นเนี่ยพร้อมกับมีคำบรรยายและมีรูปภาพได้ด้วยเนี่ยก็จะทำให้ Signal รีวิวตรงนี้เนี่ยของหมุดคุณดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ 3. เรื่องของการมี keyword คำ สำคัญในคำบรรยายรีวิวของคุณ อันนี้ก็สำคัญนะผม ยกตัวอย่างสมมติว่า เป็นร้านอาหารอะไรกันนะครับผมถ้าลูกค้าพิมพ์เข้ามาว่าร้านนี้อร่อยจังจบแค่นี้มันก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยมีรีวิวไม่ค่อยมี keyword สำคัญอะไรเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดลูกค้ามาพิมพ์บรรยายว่าร้านนี้ปลากระพงทอดน้ำปลาอร่อยบรรยากาศร้านดีมีที่จอดรถพนักงานสุภาพราคาไม่แพงสมมตินะครับพิมพ์อย่างเงี้ยก็ถือว่าเนี่ยมี keyword หลายคำแล้วอยู่ในคำบรรยายรีวิวซึ่งมันมีผลเป็นไปได้ว่าในอนาคตลูกค้าอาจจะพิมพ์ว่าหาร้านอาหารซีฟู้ดที่มีที่จอดรถเนี่ย การที่ลูกค้าสักคนหนึ่งเนี่ยพิมพ์คำว่าร้านนี้มีที่จอดรถในร้านลงไปในรีวิวเนี่ยผมก็เคยเจอนะครับว่ามันมีผลทำให้ โอกาสที่สมมติเขาหากำลังพิมพ์หาว่าร้านอาหารซีฟู้ดย่านปทุมวันมีที่จอดรถอย่างนี้นะครับโอกาสที่ร้านคุณจะโผล่ขึ้นมาเป็น top 3อันดับแรกก็มีด้วยเช่นกันฉะนั้นการมีความสำคัญอยู่ในรีวิวก็สำคัญเช่นเดียวกันนะผมฉะนั้นผมจะพยายามเชียร์ให้ธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะสามารถคุยกับลูกค้าได้โดยตรงเนี่ยลองชวนเขาครับชวนให้เขาอ่ะหยิบมือถือขึ้นมาให้รีวิวเราหน่อยเขียนรีวิวให้กับร้านเราหน่อยนะผมอาจจะเป็นการพูดขอโดยตรงเลยก็ได้นะผมหรืออาจจะทำเป็นป้ายตั้งไว้ที่ร้านเลยก็ได้ว่า review us นะครับผม on Google Map ว่ากันไปนะครับผม อีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องของการตอบกลับรีวิวเนี่ยก็สำคัญนะผมใน GMB เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเรื่องของการตอบกลับรีวิวหมายความว่าทุกครั้งที่มีคนรีวิวมาที่ร้านคุณเนี่ยมันจะมีอีเมลส่งมาให้คุณรู้จากระบบของ Gmail นะใช่ไหมครับ เจ้าของธุรกิจหรือแอดมินเนี่ยสามารถเข้าไปพิมพ์ตอบกลับขอบคุณนะครับผม รีวิวนั้นๆได้ซึ่งการตอบกลับเนี่ยเหมือนว่าเป็นการส่งคะแนนบวกให้กับคุณด้วยทำให้ Google มองว่าธุรกิจของคุณเนี่ยคุณมีการ active มีการตอบรีวิวมีการตอบกับลูกค้านะผมไม่ว่าเขาจะชมหรือติเนี่ยเราควรจะตอบกลับไปทุกๆคอมเมนต์ยิ่งเรา ตอบกลับรีวิวได้มากเท่าไหร่เนี่ยคะแนนของหมวดเราก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับผมก็คือ เมื่อกี้พูดถึงคำว่า quality review เนี่ยความหมายก็คือ ตรงส่วนที่เป็นคำบรรยายเนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ยมีการพิมพ์บรรยายมาว่าร้านของเรามันดียังไงมันมี detail อะไรบ้างเนี่ยแล้วมีรูปภาพประกอบด้วยมีดาวให้ด้วยเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น quality review นะผมแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่คุณจะเจออย่างนี้คือรีวิวประมาณสักหนึ่งบรรทัดนะประโยคสั้นๆจบแค่นี้ก็ถือว่าโอเคได้รีวิวแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาอะไรนะผมแต่เกิดมีลูกค้าเนี่ย พิมพ์เป็นคำบรรยายดีๆอย่างเงี้ยจะค่อนข้างมีประโยชน์ต่อร้านคุณมากในอนาคต เพราะว่ายิ่งคุณได้สะสมจำนวนของรีวิวจำนวนของ keyword ของคำค้นหาที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามาเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ Google เนี่ยรับรู้ว่าอ๋อร้านนี้นะมีคนพูดถึงยำปูไข่มีคนพูดถึงข้าวผัดปูอะไรเงี้ยถ้ามีคนสักคนหนึ่งลูกค้าในอนาคตพิมพ์เข้ามาว่าอยากหาร้านขายร้านที่มีข้าวผัดปูอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเจอร้านคุณก็จะเยอะขึ้นด้วยเนี่ยนี่คือสมมตินะครับผม ต่อไปนะครับปัจจัยข้อที่ 4 on page signal อันนี้ก็จะพูดเป็นเชิงเกี่ยวกับเว็บไซต์โดยตรงเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆก็ขอย้ำเตือนอีกทีนึงครับว่าการมีเว็บไซต์มี domain name เป็นของตัวเองมีความสำคัญสูงมากในปี 2021 เป็นต้นไปนะครับผม ถ้าคุณทำธุรกิจแบบจริงจังผมแนะนำให้คุณพิจารณาเรื่องการมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะผมณวันนี้ปีนี้เนี่ยการมีเว็บไซต์สักหนึ่งเว็บเนี่ยราคาไม่ได้แพงมากนะผมจ่ายได้นะผมหลักหมื่นขึ้นไปนะผมหมื่น 15,000 20,000เนี่ยสามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ได้แล้วถ้าเกิดธุรกิจคุณเป็น SME ที่ไม่ใหญ่มากนะผมเรื่องของ on page signal ความหมายคือ ยิ่งเว็บไซต์ของคุณเนี่ยมีบทความที่มี keyword เกี่ยวกับสินค้าหรือบริการมากเพียงใดหรือมี keyword ที่ตรงตัวกับธุรกิจของคุณเนี่ยโอกาสที่ลูกค้าจะ search เจอคุณก็มากขึ้นด้วยนะผม แล้วเรื่องของการสร้าง NAP เนี่ย NAP NAP เนี่ยเป็นเทคนิคของที่ฝรั่งคุยกันนะผมฝรั่งที่ สนใจเรื่อง LocalSEO เนี่ยทุกคนจะแนะนำให้ทำ NAP หมดเลยนะครับผม NAP นะครับผมก็คือเป็นตัวย่อมาจาก name address แล้วก็ phone นะผมก็คือชื่อธุรกิจของคุณที่อยู่ธุรกิจคุณแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะผม สมมติตัวอย่างอันนี้นะครับ อันนี้เป็นสถานที่จัดการแต่งอันหนึ่งนะผมวิภาวดีพาเลสนะผมเขาก็มีหมุด Google Map มามีชื่อของธุรกิจประมาณนี้ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะผมแต่ว่าเขามีเว็บไซต์ด้วยนะผมเว็บไซต์เขาคือ วิภาวดี palace.org ซึ่งในหน้า contact เนี่ยก็จะได้ใส่เรื่องของ name นะผม address แล้วก็ phone ตรงกันกับ Google Map ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า NAP ความหมายคือถ้าเกิดคุณมีหมุดปักอยู่แล้วเนี่ยแล้วเว็บไซต์ของคุณเนี่ยได้มีการสร้างข้อมูลที่มันตรงกันไว้นะผมเป็นชื่อเดียวกันที่อยู่เดียวกันและเบอร์โทรศัพท์เดียวกัน ทั้งหมุดปัก Google Map และบนเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนลิงก์เข้าหากันทำให้ Google make sure ว่า สองธุรกิจนี้ข้อมูลตรงกัน การสร้าง NAP ในเว็บของคุณเนี่ยก็จะทำให้มีผลทำให้อันดับของคุณดีขึ้นด้วย ข้อ 5 นะครับผม citation signal ครับผม สิ่งนี้เนี่ยผมลองดูละเมืองไทยไม่ค่อยมีคนพูดถึงตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดคุณสนใจเรื่อง LocalSEO เนี่ยจำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้ครับ citation signal ที่ผมไปดูเว็บฝรั่งหรืออ่านมาจากบทความที่ฝรั่งที่สนใจด้านนี้เขียนเอาไว้ หรือแม้จะเป็นพวก YouTube นะผม แปลเป็นไทยแล้วเนี่ย citation ในความหมายของฝรั่งที่เขาพูดถึงเนี่ยมันจะหมายถึงประมาณว่าการสร้างโปรไฟล์ของธุรกิจคุณลงบนเว็บอื่นๆ ที่มีหมวดหมู่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณครับผม ในความหมายตรงนี้ความหมายอย่างนี้ครับผมน่าว่าผมขออธิบายอย่างนี้ดีกว่าคุณจะเข้าใจมากขึ้นยกตัวอย่างคุณเป็นร้านอาหารเนี่ยคุณควรไปสร้างโปรไฟล์ของร้านคุณน่ะลงเว็บพวกวงใน eddguide.com อย่างเงี้ยนะ Foursquare TripAdvisor เว็บเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็น citation สำหรับหมวดหมู่ ธุรกิจอาหารนะผมยกตัวอย่างก็คือสมมติคุณมีร้านอาหารร้านหนึ่งคุณมีหมุดปักของคุณถูกต้องไหมครับ คุณอาจจะมีแฟนเพจของคุณ อาจจะมีเว็บไซต์ของคุณ แต่สิ่งที่คุณทำณวันนี้ก็คือ ควรไปสร้างโปรไฟล์ธุรกิจของคุณเนี่ยลงไปในเว็บพวกวงใน .com EDD Guide Foursquare TripAdvisor และเว็บอื่นๆนะผมซึ่งมันเกี่ยวข้องกับหมวดหมู่ธุรกิจของคุณ การที่คุณยิ่งมีจำนวนปริมาณของข้อมูลโปรไฟล์คุณอะลงไปในหลาย ๆ เว็บอย่างนี้มันจะส่งผลทำให้หมุดของคุณดู strong มากขึ้น ความหมายคือ Google เนี่ยมันฉลาดที่จะลิงก์และรับรู้ได้ว่าธุรกิจของคุณชื่อร้านนี้ มีข้อมูลอยู่บนเว็บนู้นนี่นั้นมีอะไรบ้าง แล้วพอข้อมูลของคุณมีหลากหลายหลาย ๆ เว็บเนี่ยมันจะส่งผลเชื่อมข้อมูลถึงกันทำให้ หมุดของคุณเนี่ยมีอันดับคะแนนที่ดีขึ้นนะผม ผมจะขอยกเป็นตัวอย่างร้านอาหารละกันนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะเห็นภาพได้ชัดกว่านะผมแต่ถ้าคุณทำธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็ลองดูว่ามีเว็บไหนบ้างในประเทศไทยที่สามารถจะไปสร้างโปรไฟล์อย่างนี้ได้นะครับผมยกตัวอย่างนะผมอย่างผมเคยทำ marketing ให้กับร้านนี้นะผมร้านเทเลทิปคลองสี่ซึ่งเป็นร้านอาหารซีฟู้ดอยู่ที่นะผมก็คือพอสร้างหมุดปักให้เขาเสร็จแล้วเนี่ยก็คือจะไปสร้างโปรไฟล์ลงพวกวงในไว้นะผมโดยที่ข้อสำคัญก็คือชื่อร้านชื่อเดียวกันที่อยู่ร้านเดียวกันแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เดียวกัน มันจะคล้ายๆ nav เมื่อกี้นะผมแต่ nav เนี่ยก็คือไปสร้างลงบนเว็บของตัวเอง แต่ citation เนี่ยความหมายคือการไปสร้างโปรไฟล์ให้มันมีชื่อเดียวกันที่อยู่เดียวกัน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เดียวกัน ลงบนเว็บอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับร้านเราได้นะผมคือเรียกว่าถ้าเราเจอกี่เว็บเนี่ยเราก็ควรไปสร้างไว้ให้หมดยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับผม อย่างอีกเว็บหนึ่งที่ผมไปสร้างไว้ให้เขาก็คือเว็บนี้ครับมันเป็นเว็บเกี่ยวกับอาหารคือ edtguide.com นะครับผมหรือมันย่อมาจาก Eat Drink Travel ประมาณนี้นะเป็นเว็บรวมที่กินที่เที่ยว ต่อไปข้อที่ 6 นะครับ User Behavior Signal หรือสัญญาณจากพฤติกรรมของลูกค้า เวลาที่ลูกค้า search หาข้อมูลของเราเนี่ยหรือข้อมูลของหมุดปักใดๆก็ตามเนี่ย พฤติกรรมของเขาที่มี reaction ต่อหมุดใดหมุดหนึ่งเนี่ยก็สำคัญมากต่อการจัดอันดับเช่นเดียวกันยกตัวอย่างนะผม เวลาลูกค้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยพิมพ์สถานร้านอาหารซีฟู้ดขึ้นมานะครับผมแล้วมันเจอผลการค้นหาที่มีหลายร้านโผล่ขึ้นมาเนี่ย ลูกค้าแต่ละคนอาจจะกดเลือกดูเลือกคลิกเข้าไปดูข้อมูลแต่ละหมุด มากน้อยไม่เท่ากันนะผม ทุกๆ action จำไว้เลยครับ Google เนี่ยเก็บ Data พวกนี้ไว้หมดเขาเก็บ Data ทุกอย่างที่ลูกค้ากดนะครับผมเวลาลูกค้ากดเข้ามาดูหมุดของคุณเนี่ยแล้วมันจะนับเก็บสถิติทั้งหมดว่าลูกค้าเคยกดเพื่อโทรออกกี่ครั้ง ลูกค้าคลิกเพื่อให้นำทางไปกี่ครั้ง ลูกค้าคลิกไปดูเว็บไซต์ของคุณกี่ครั้ง หรือแม้กระทั่งการดูรูปภาพในหมุดเนี่ย ลูกค้ากดดูกี่รูปทุกรูปเนี่ยมีการบันทึกเก็บไว้หมดเลย Google เนี่ยเป็นบริษัทที่เก็บสถิติได้ยอดเยี่ยมมากนะผม แล้วก็ทุกสถิติที่ Google เก็บไว้เนี่ยมันเอามาประมวลผลในระยะยาวเพื่อจัดอันดับอีกทีนึงว่า จากผลการค้นหา สมมติว่าผมพิมพ์คำว่าร้านอาหารซีฟู้ดย่านปทุมวันอย่างเงี้ยนะผมแล้วโผล่ออกมา10กว่าร้านเนี่ย คนคนหนึ่งเข้าไปดูร้านอาหารร้านหนึ่งร้าน A เข้าไปดูรูปกี่รูปอยู่บนหมุดนั้นนานแค่ไหน หรือเข้าแล้วออกเลยอย่างเงี้ยมันจะมีวิธีการจัดคะแนนจัดอันดับค่อนข้างยิบย่อยมากนะผมถ้าเกิดผมสนใจร้าน A มากอย่างเงี้ยนะผมสมมตินะผมว่ากดไปดูร้าน A ไปดูรูปอาหารดูตั้งนานนะมีคลิปวิดีโอด้วย ก็กดดูดูเมนูอาหารดูรีวิวอ่านรีวิว เสร็จแล้วก็กดดูเว็บไซต์ดูข้อมูลบนเว็บไซต์นะผมมันลิงก์ไปได้ใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้ายกดนำทางดูว่ามันอยู่ไกลไหมจากจุดที่เราอยู่เงี้ยมันก็จะเหมือนกับว่า Google ก็จะเก็บว่า ลูกค้าคนนี้สนใจร้าน A มากขณะที่พอลูกค้าคนเดียวกันไปกดร้าน B อาจจะดูแค่ผ่านๆดูนิดนึงดูรูปภาพไปสองรูปแล้วก็กดปิดเงี้ยมันก็จะเก็บสถิติว่าลูกค้าคนนี้ระหว่างร้าน A ร้าน B ร้าน A คนดูเยอะกว่า วันหลังเนี่ยเวลาจะอันดับเนี่ยมันก็จะทำให้ร้าน A เนี่ยโผล่ขึ้นมาดีกว่าร้าน B เสมอประมาณนี้นะผมยกตัวอย่าง ฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับข้อมูลที่เคยว่าไปในข้อหนึ่งว่าคุณควรจะทำให้หมุดปักของคุณเนี่ยมีข้อมูลที่สมบูรณ์ มีช่องไหนให้ใส่ควรใส่ให้ครบอย่าเว้นว่างไว้นะผมเบอร์โทรศัพท์เวลาเปิดปิด ลิงก์เว็บไซต์รูปภาพนะผมยิ่งมีจำนวนรูปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีด้วยก็คือทุกอย่างมันลิงก์กันหมดนะครับผม ข้อ 7 Social Signal หรือสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลอันนี้ก็คือความหมายถึง คุณน่ะมีข้อมูลอยู่บนโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะผมเช่นคุณทำร้านอาหารเนี่ยถ้าคุณไปสร้างคอนเทนต์ลงไปแฟนเพจ คอยอัปเดตคอยอัพโปรโมชั่นโพสต์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยทุกครั้งที่โพสต์แล้วใส่ลิงก์ Google Map ลงไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ข้อมูลหมุดของคุณดู strong มากขึ้นคุณมี IG คุณมี Twitter คุณทำ YouTube อย่างเงี้ยผมมีการ ทำคอนเทนต์ใส่เข้าไปกระจายไปหลายๆช่องทางเนี่ยก็จะทำให้ส่วนของ Social Signal เนี่ยมีความ strong มีคะแนนนำขึ้นมาด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะเป็นไปได้นะครับควรจะมีแฮชแท็กที่เกี่ยวกับร้านคุณ หรืออาจจะเป็นการตั้งแฮชแท็กชื่อร้านคุณเลยก็ได้ และทุกครั้งที่คุณไปโพสต์ใน IG ใน Twitter หรือโพสต์บน Facebook อะไรก็ตาม ควรจะใส่แฮชแท็กที่เป็นชื่อร้านหรือชื่อที่เกี่ยวข้องกับร้านคุณด้วยเสมอ มันจะทำให้สร้างความ strong สร้างความ Social Signal เนี่ยกับร้านคุณมากขึ้น ทั้ง 7 ข้อนี้นะครับที่อธิบายไปเนี่ยมันคือการสะสมคะแนน คือคุณต้องทำไปเรื่อยๆ มันเป็นการงานสะสม มันคล้ายๆเหมือนวิ่งมาราธอนนะครับผม คือมันจะเป็นจะต้องที่จะสร้างข้อมูลไปสะสมไปเรื่อยๆ ฉะนั้นการทำ SEO ให้หมุดของคุณขึ้นมาสามอันดับแรกเนี่ย ผมบอกเลยครับ ไม่มีใครบอกว่าทำวันเดียวได้ทำสัปดาห์เดียวได้ หรือแค่เดือนเดียวก็ทำไม่ได้นะครับผม มันใช้เวลาส่วนใหญ่ต้องใช้เวลานะครับ เรื่องของ LocalSEO เนี่ยเป็นอะไรที่มีdetail ค่อนข้างลึกล้ำซ้ำซ้อนแล้วก็มีความจุกจิกเยอะมากนะครับผม ตอนนี้เนี่ย ผมจะพูดแค่คร่าวๆให้คุณฟังก่อนว่าปัจจัยที่คุณต้องรู้เนี่ยคือ7 Signal หลักๆนี้ แต่ถ้าคุณอยากรู้มากขึ้นเนี่ยอนาคตผมคิดว่าผมจะทำเป็นคอร์สออนไลน์นะผมสอนวิธีการทำ LocalSEO ทำให้หมุดปักมันดีขึ้นนะผมซึ่ง ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครทำได้นะผม คุณได้ลูกค้าระยะยาวแน่นอน เพราะว่าการทำ LocalSEO เนี่ยข้อดีของมันก็คือ ถ้าคุณได้ติดอันดับผลการค้นหาที่อยู่ในหน้าแรกนะครับผม ลูกค้า search ยังไงเจอร้านคุณเนี่ยผมบอกเลยครับว่า ยังไงซะเนี่ยร้านคุณก็จะมียอดขายต่อเนื่องแน่นอน เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเงินโฆษณาครับทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคนแต่ละคนเนี่ยไปต้องจ่ายเงินให้กับ ลงโฆษณาลงบน Facebook โฆษณาลง Google Ads อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยมาเจอสินค้าหรือบริการเรา แต่ใครๆก็อยากให้ร้านตัวเองเนี่ยขึ้น ไปบนหน้าแรกของ Google แบบออร์แกนิกกันทั้งนั้น การทำให้หมุดของร้านคุณเนี่ยขึ้นไปอยู่หน้าแรกของ Google ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำถึงจะใช้เวลาใช้ความยากลำบากสักนิดนึงนะผม มันก็ควรต้องทำเพราะว่า ผลในระยะยาวแล้วเนี่ยคุ้มค่ามากๆต่อการทำแล้วคุณจะรู้เลยว่ามัน happy แค่ไหน ถ้าเกิดร้านของคุณติดอันดับอยู่ แล้วทำให้ ลูกค้าเดินเข้าร้านหรือโทรมาสั่งของหรือสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์คุณได้ตลอดเวลานะครับ สำหรับใครที่สนใจ trick เทคนิคเกี่ยวกับ Google Map Google My Business นะครับผมติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางดังนี้นะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel Usefulmaps ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ